เอาพูดปัด
ครับเมื่อนำข้อมูล
ไม่เดี๋ยวจะปักทูบกัน
คะแนนวิชาคณิตซึ่งแทนด้วยตัวแปร x นะครับและคะแนนวิชาฟิสิกส์ซึ่งแทนด้วยตัวแปร y นะครับเมื่อนำมาใส่ในกราฟนะครับจะได้นี่ครับนี่ครับแล้วก็นี่ครับซึ่งจะเป็นกราฟครับซึ่ง กราฟนั้นนะครับจะมีความสัมพันธ์ แบ่งได้2ประเภทนะครับก็คือ ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันที่กราฟเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งจะมีกราฟออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ หรือว่า ลักษณะนี้นะครับและแบบที่2ครับคือความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันที่กราฟเป็นเส้นโค้งนะครับซึ่งจะมีกราฟออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ และ แบบนี้นะครับ โดย สมการ ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันที่มีกราฟเป็นเส้นตรงนะครับ จะมีสมการดังนี้นะครับ y เท่ากับ ax บวก b ครับ มี y เป็นตัวแปรตามครับ มี x เป็นตัวแปรอิสระนะครับ และมี a เป็นความชันนะครับ ครับ นี่คือสมการ ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันที่มีกราฟเป็นเส้นตรงนะครับ และอันต่อไปนะครับ ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันที่มีกราฟเป็นเส้นโค้งนะครับ ซึ่งจะแบ่งได้2อันนะครับซึ่งก็คือ1นะครับ เป็นแบบพาราโบลาครับ คือจะเป็นแบบเส้นโค้งนะครับโดยจะเปลี่ยนสมการเป็น y เท่ากับ
เร็ว อ๋อวิธีไหนกูมอน
ax กำลังสอง
ไม่จ่ายผมโล่
บวก bx บวก c นะครับ
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องทำมีเรื่องหรอก
โดยมี y คือตัวแปรตาม
แต่กูส่งไปให้มึงก็ได้
มี x คือตัวแปรอิสระและมี a b และก็ c เป็นค่าคงตัวนะครับ
เดี๋ยวคุยในไลน์ก็ได้เดี๋ยวเราตั้งชื่อไว้อันนั้นนะ
และอันสุดท้ายนะครับ คือ ความสัมพันธ์ เชิงฟังก์ชันที่มีกราฟเป็นรูปฟังก์ชัน exponential นะครับ ซึ่งจะมีรูปแบบนี้นะครับ โดยจะมีสมการคือ y เท่ากับ ab ยกกำลัง x ครับ โดยมี y คือตัวแปรตาม มี x คือตัวแปรอิสระ และมี a และ b เป็นค่าคงตัวครับ ครับ
อันแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คัดก่อนครับ
ครับ